สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะขอรายงาน ท่านที่ชะอำนะครับหาดชะอำตอนนี้ขอนำมาสู่ โกลเด้นบีชชะอำนะครับ จะมาดูข้างในของโกลเด้นบีชชะอำนะฮะ เช้านี้เวลาหกนาฬิกานะครับก็ ห้องพักของที่นี่มีสองร้อยสามห้องนะครับ มีห้องสูตรของทุกชั้นโรงแรมทั้งหมดมียี่สิบชั้นนะ คณะของเราที่มาที่นี่ก็ จำนวน เกือบสิบบัสนะครับเกือบสิบบัส แล้วก็ก็มีแขกประจำของที่ โกลเด้นบีชชะอำอยู่แล้ว ก็ ที่โรงแรมนี้จะมี ถนน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ที่ชายหาดนั้นก็ เป็นแนวยาวตลอด ครับสำหรับท่านที่พัก เพื่อจะทานอาหารเช้านะเช้านี้จะมี โต๊ะอาหารมีอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับก็ ใครที่พักก็จะแนบคูปองอาหารเช้า ไว้พร้อมนะครับพร้อม พนักงานนี่ก็ ตื่นมาดูแลตั้งแต่เช้าเลยนะครับเตรียมอาหาร มีทั้งน้ำผลไม้ กาแฟเช้านะครับไข่ แล้วก็อาหารเป็นประเภทอาหารหนักนะ ครับวันนี้เตรียม เตรียมน้ำผลไม้เช้านะครับ คู่แขกก็จะได้เวลาลงมา ทานอาหารพร้อมๆกัน ครับวันนี้ก็ตื่นกันมาแต่เช้านะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าแล้วก็ชายทะเลและริมถนนด้วยกันนะครับ ครับในภาคเช้านี้เราจะรอเวลาอาหารเช้ากันเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับแต่ที่เคาน์เตอร์นี้มีทั้งคืนกุญแจมีทั้ง เช็คเอาท์นะครับสำหรับในเช้าวันนี้ ครับในตัวโรงแรมเองก็จะมีห้อง ต่างๆนะครับ ไว้สำหรับบริการ มีประเภทของอาหารว่างนะครับอาหารว่าง แล้วก็อาหารโบชัวเน้นๆ อันนี้เป็น ที่นั่งภายนอกครับเช้าๆก็จะมีแขกเรือนะครับมองลงไปทางทะเลนะครับชายทะเล ก็ทางเดินจากหน้าโรงแรมด้านทะเล ก็จะมีร้านค้าบริการทุกประเภทนะครับทุกประเภท ตรงนี้จะอยู่ประมาณชะอำซอยเจ็ดซอยแปดนะครับ ครับนี่ก็เป็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มาจากกรุงเทพมหานคร ไปปล่อยเงินกู้อยู่แถวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แถวอำเภอราชสารนะครับ ชื่อว่าผู้ใหญ่สมรนะครับมาดูด้านหน้าของโรงแรมนะครับ ด้านหน้าของโรงแรมที่มองไปไกลๆนั่นแหละนะคือทะเลนะครับสุด ที่ทะเลนั้นก็จะมีถนนเลียบชายฝั่ง ครับก็ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าก็ลุกขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่กันแต่เช้าครับ ครับสำหรับตัวโรงแรมนะครับ ยี่สิบชั้น ก็สูงลิบลิ่วนะครับ สูงลิบลิ่ว เสียดฟ้าไปเลยนะครับ นี่ครับบริการกาแฟเช้าถึงที่นะครับกาแฟ อันนี้เป็นอาหารเช้านะครับสำหรับสักการะพระพรหมนะครับที่ด้านหน้าชายหาดนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ดูแลทุกจุดนะครับ อันนี้ชื่ออะไรบอกได้ไหมครับ
พัฒนพลครับ
พัฒนพลนะครับครับ ครับอันนี้ ซีกนี้ด้านนี้เป็นด้านที่สำหรับ จอด รถของลูกค้านะครับ เช้ามาก็จะมีร้านค้าพื้นที่นะครับ มาบริการ จะเป็นสินค้าประเภทของทะเลนะ
ไปครับ
ครับสำหรับตรงนี้เป็นด้านหลังของโรงแรมนะด้านหลังก็จะมีสินค้าพื้นเมืองนะครับ ครับเช้านี้มาก็มาแนะนำสินค้า
ขาหันมานี้นี่
สินค้าที่เป็นสินค้าพื้นที่นะครับ
ขาจ๋าหันมานี้หน่อยอัดไปไปไปโน่นหน่อยส่งไลน์เหรอ
ครับสินค้านี้ก็เป็นสินค้าพื้นที่นะครับสินค้าพื้นที่
พี่พี่เข้าไปขายเนี่ยเป็นเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกนี่เข้าไปเข้าไปเป็นพ่อ
เอ่อ เป็น ชื่อร้านชื่อร้านนี่เหมาะมากนะครับ ร้านแอบขายนะครับ
เอา
เอาเอาอัดนะเอา
แอบขายนะครับ
เอาเร็วโฆษณาให้หน่อยเร็ว
เอานี่นี่
ปกตินี่โรงแรมจะไม่อนุญาตนะครับ ถ้าไม่ได้พักค้างที่นี่นะครับ ทีนี้ ร้านนี้นะครับ พักค้างประจำนะครับ
นี่เดี๋ยวพ่อค้าพ่อค้าหน้าคุ้นคุ้น
แล้วก็ดึงลูกค้าให้กับทางโรงแรม
จำได้ เออ
อ่าปลาหมึกปลาหมึกครับ
หน้าคุ้นๆนะ
หน้าคุ้นคุ้นพ่อค้านี่หน้าคุ้น
ครับก็
พี่
ของก็มีตั้งแต่กุ้งนะครับกุ้งหอย
อ่า อ่ามีหอย
มีกุ้งมีหอยมีมีหมึกนะครับ
ปลอดภัย
แล้วก็
ปลอดภัย
เอ่อหมึกนี่มีการแปรรูปนะครับ
ครับครับครับ
ปลาก็แปรรูป
อร่อยมากครับอร่อยฟุดๆครับ
นะครับ เอ่อปลาไส้ตันนะครับปลาไส้ตัน
ไส้ตันอบอย่างดีครับแคลเซียมสูงอร่อยเก้าสิบบาทครับ
อบอย่างดีนะครับ
โน่นโน่นโน่น
ก็ไม่แพงนะครับไม่แพง
ป้ายด้วยป้ายด้วย ร้านแอบขาย
เก้าสิบบาทได้ครับ
ถุงหนึ่ง ถุงนี้ก็กิโลหนึ่งได้ไหม
นี่ครับเนี่ยร้อยเก้าสิบบาทปลาเนี่ยเก้าสิบบาทครับเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทหมดนะครับ
กุ้งร้อยเก้าสิบบาทจ้า
ก็ถ้าตัวสดๆก็โลละห้าบาทหกบาทถ้ามาแปรรูปแล้วก็เป็นร้อยเก้าสิบ
ถูกครับขายถูกครับ
อันนี้สองร้อยยี่สิบนะครับ ก็ขายถูกกับลูกค้าทุกคนนะครับแต่
เหลือร้อยสามสิบบาทครับ
ครับ
อ้าวบ้านเราครับ
ลูกค้ารายแรกก็
มาเดิม
ถุงละร้อยแปดสิบแล้วคนสุดท้ายก็จะเป็นเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าเอาร้อยแปดไป
ครับเช้ามาก็ลูกค้าตื่นจากโรงแรมเพื่อจะเดินทางต่อก็มาเลือกซื้อกันแล้วนะครับ
ชิมได้ครับ กุ้งตัวใหญ่
ถูกครับรับรองถูกครับที่โรงแรมนี้
อร่อยครับ
อันนี้ก็เป็นสินค้าของพื้นที่นะครับ เอ่อเสื้อของที่ระลึก มีการสกรีนนะครับ ก็ลงท้ายด้วยคำว่าชะอำชะอำชะอำนะครับ เสื้อ ครับหลายรูปแบบสำหรับกางเกงมีกางเกงสำหรับลงว่ายน้ำเล่นน้ำนะ แล้วก็มี เสื้อที่นำสมัย ครับก็เป็นสินค้าที่สกรีนกันไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะ แล้วมาดูย้อนเข้าไปภายในโรงแรมนะครับ ก็ตรงช่วงส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ และไปตัวอาคารด้านหลังที่ จุดพักรถนะครับ เมื่อกี้เราเห็นด้านหน้ากันแล้วตอนนี้มาชมด้านหลัง เตรียมตัวแล้วนะครับโชเฟอร์ สำหรับ มาจากที่ไกลๆนะครับ รถบริการที่มาจากไกลๆ เช้ามาก็ทำความสะอาดเตรียมพร้อมที่จะ ให้สั่งให้ล้อหมุนต่อไป ครับนี่นี่นักท่องเที่ยวมาจากอินเดียนะครับมาจากอินเดียมาตามจับเส้นลูกค้า ครับสำหรับการแนะนำโรงแรม ที่ชายหาดอันแสนโอโถงตรงนี้ต้องขอขอบคุณกับทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อชื่อ
ครับผมชื่อยุทธศักดิ์นะครับ เป็นพนักงานของโรงแรมโกลเด้นบีชนะครับยินดีต้อนรับครับผมและหวังว่าโอกาสหน้าจะได้รับใช้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับผม